สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณกับวุ้นเส้นนะคะ ช่วง 108 Variety ของเราในวันนี้นะคะวุ้นพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ย่านใจกลางเมืองธุรกิจนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็คือ Park Venture Ecoplex ค่ะ กับโรงแรม The Okura Prestige Bangkok นะคะ ซึ่งโรงแรมนี้นะคะก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยล่ะค่ะ และวันนี้นะคะวุ้นนัดแขกรับเชิญไว้นะคะ นั่นก็คือคุณเล็กนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับเธอกันเลยค่ะ นี่วุ้นนัดพี่เล็กไว้ที่นี่นะคะเจอแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมแขกรับเชิญของวุ้นในวันนี้นะคะ พี่เล็กวิภาสิรินภาวงศ์ดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารการตลาดนั่นเองนะคะ ตอนนี้มาคุยกับพี่เล็กก่อนเลยนะคะสำหรับโรงแรม The Okura Prestige เนี่ยนะคะ ที่นี่มีต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โรงแรมแห่งแรกเนี่ยตั้งอยู่ที่โตเกียวนะคะชื่อ
ค่ะ
Hotel โอคุระโตเกียวค่ะ
ลักษณะจะแตกต่างจากตึกทั่ว ๆ ไปเลย
ใช่ค่ะถ้าเกิดเป็นโอคุระที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นตึกแบบ บ้านแบบญี่ปุ่น
อืม
วังแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า โอคุระที่ประเทศไทยเนี่ยจะตั้งอยู่บนตึกที่มีความทันสมัย
อืมค่ะ
นะคะก็ เป็นแบรนด์แตกแยกออกมาอีกนิดนึงเป็นเพรสทีจ
ได้ข่าวว่ามีแต่คนที่แบบว่าผู้บริหารผู้นำของประเทศอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังมาพักที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องอิงไปถึง Hotel โอคุระที่โตเกียวนะคะ
โอเคแล้ว ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นโรงแรมที่ มักจะถูกเลือกให้ต้อนรับแขกคนสำคัญของบริษัทต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ในประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ซึ่งพอมาอยู่ที่เมืองไทย เราก็ได้รับการไว้วางใจเหมือนกันค่ะได้รับการไว้วางใจให้ต้อนรับแขก
รับเกียรติเหมือนกัน ก็สำคัญ
ผู้นำประเทศแล้วคนสำคัญต่าง
แน่นอนว่าวันนี้เราจะได้ไปเห็นห้องพิเศษห้องนั้นด้วยนะคะ ที่ได้รับคนสำคัญต่างๆด้วยนะคะ
ๆใช่ค่ะ
และแน่นอนว่าที่นี่นะคะ ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ค่ะสระว่ายน้ำ Infinity Edge Pool ที่
ค่ะ
ไปแขวนอยู่นอกตึก
โอ
สวยงาม้มากค่ะ
คนมองจากข้างล่างอาจจะไม่รู้ว่าคืออะไรที่ยื่นออกมานะคะ
เป็นสระว่ายน้ำใช่ค่ะ
แต่ถ้ามองจากข้างบนรับรองวิวสวยแน่นอน
ใช่ค่ะ
ยังไงนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าถ้าอยากจะเห็นความสวยงามหรูหราสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้แล้วนะคะ กลับมาเจอกันแน่นอนกับ108 Living แล้วก็พี่เล็กค่ะ และช่วงหน้ารายการ 108 Living จะพาคุณผู้ชมไปชมห้องที่เอาไว้ต้อนรับผู้นำประเทศ และผู้บริหารระดับแนวหน้ากันค่ะ ช่วง 108 Variety สนับสนุนโดย เพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสปาย กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ 108 Living ค่ะวันยังอยู่ที่ The Okura Prestige Bangkok ที่เปิดบริการแห่งแรกที่กรุงโตเกียว และติดอันดับต้นๆของกรุงเทพมหานครค่ะ เพิ่มความหรูหราที่รังสรรค์ด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ที่สุดล้ำสมัย ด้วยระบบควบคุมอาคารอัจฉริยะ ตอบรับทุกความต้องการของผู้ที่ก้าวเข้ามาใน The Okura Prestige Bangkok แห่งนี้ค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณนะคะ แล้วก็ยังอยู่กับพี่เล็กนั่นเองนะคะ ที่โรงแรม The Okura Prestige Bangkok ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ล็อบบี้แต่ว่าดูว่าล็อบบี้ที่นี่นะคะ
ค่ะ
จริงๆไม่ได้อยู่ชั้นล่าง เพดานสูงขนาดนี้แต่อยู่ชั้น
ใช่
24
ใช่ค่ะ
โอ้โหโออ่ามาก
ใช่ค่ะเพราะโรงแรมเนี่ยอยู่บนตึก Park Venture Ecoplex นะคะก็จะเริ่มต้นแต่ชั้น
ๆค่ะ
23 เป็นต้นไปถึงชั้น 34
อยากจะถามถึงคอนเซปต์โดยรวมของโรงแรมดีกว่านะคะว่ามีการตกแต่งสไตล์ไหนอะไร
ค่ะโรงแรมก็จะใช้การตกแต่งที่ มีความเป็นญี่ปุ่นนะคะแล้วก็แต่จะเป็น
ค่ะ
ญี่ปุ่นแบบทันสมัยแบบ Modern Japanese นะคะถ้าเกิดสังเกตเนี่ยตัวตึกจะเป็นรูปเหมือนมือพนมแล้วข้างบนเนี่ยจะมี
เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้
ใช่ค่ะจะมีเป็นยอดคล้ายๆกับดอกบัว
นอกจากการตกแต่งที่สวยงามแล้ว เรื่องของเทคโนโลยีก็ไม่แพ้กันด้วยนะคะ
ใช่ ถ้าเกิด พูดถึงตัว Ecoplex เองเนี่ยตัวตึกเนี่ยก็จะ
ค่ะ
มีการก่อสร้างที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากนะคะเริ่มต้นจากกระจกที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นกระจก 3 ชั้น
ค่ะ
ที่มีช่องว่างอากาศเนี่ยระหว่างตรงกลาง ก็จะเป็นการกันทั้งเสียงทั้งแสงทั้งความร้อนจากภายนอกนะคะก็โดยหลักการแล้วมันก็จะทำให้ลดการใช้พลังงานในตัวตึกไปด้วย
ค่ะ อ๋อ คือช่วยประหยัดพลังงานไปด้วยเลย
ใช่ค่ะ อาคารเนี้ย ถูกเรียกว่า Ecoplex เพราะว่าได้รับมาตรฐานตามของ LEED นะคะ LEED นะคะก็ในส่วนของมาตรฐานนี้เขาจะมีอยู่หลายข้อ
ค่ะ อืม
ที่เมื่อกี้พี่พูดไปเกี่ยวกับเรื่องกระจกนี่เป็นหนึ่งข้อนะคะแล้วก็ในส่วนของอย่างอื่นๆเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องการอนุรักษ์พลังงานแล้วก็สิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นการมีพื้นที่สีเขียวมากกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
25% นะคะอีกส่วนหนึ่งซึ่งตึกโดยทั่วๆไปเนี่ยจะไม่มีก็คือการนำน้ำที่ใช้แล้วมา
อืม ค่ะ
reuse แล้วก็เอามาใช้รดน้ำต้นไม้
อืม คือมีการรีไซเคิลกันไป
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ตึกแห่งนี้ได้รับมาตรฐาน
ค่ะ
ขั้นสูงสุดนะคะของ
อ๋อ
LEED
สุดยอดมากๆเลยนะคะนอกจากสวยงามขนาดนี้แล้วยังช่วยประหยัดพลังงานด้วยนะคะยังไงลองมาสัมผัสกันเองละกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอยากจะเห็นแล้วห้องที่ดีที่สุดที่อยู่สูงที่สุดของตึกนี้ด้วยนะคะของ The Okura Prestige นะคะจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวให้พี่เล็กพาขึ้นไปดูเลยได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โห ห้องใหญ่มากเลย
ใช่ค่ะ ห้องนี้ก็มีพื้นที่ 304 ตารางเมตรนะคะ
เดินเข้าไปเลยนะ
ก็คุม ค่ะ คุมตั้งแต่พื้นที่จากฝั่งถนนเพลินจิตนะคะ รอบมาเลยถึงถนนวิทยุ
คือแบบว่า
รอบรอบตึกใช่เป็นรูป
รอบตึกเลย360นี่เราเข้ามาก็จะเป็นแบบห้องนั่งเล่นห้องรับแขกตรงนี้เลยซึ่งแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขนาดใหญ่
จุแขกได้เป็น10นะคะมาด้านนี้บ้างดีกว่า
ใช่ค่ะพาไปดูห้องด้านนี้นะคะ จะเป็นส่วนของรับประทานอาหาร
โอ้โหห้องอาหารแบบว่าเหมือนอยู่บ้านแบบ
ใช่ค่ะ
จริงจังหรือว่าเป็นเพนท์เฮาส์ขนาดใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็สามารถ พาแขกมารับประทานอาหารบนห้องได้ เราก็สามารถเชิญเชฟขึ้นมาปรุงอาหาร
อ๋อเหรอคะมีเชฟส่วนตัวด้วย
ใช่ค่ะ มาปรุงอาหาร
เพราะว่าเรามาแต่ตัวนะเราก็คงไม่ได้พาเชฟมาจากบ้านที่นี่ก็มีบริการให้ด้วยค่ะก็เป็นความสะดวกสบายอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ครัวก็จะมี เขาเรียกเตาที่ทำอาหารได้จริงจังเลย
อ่า
มีตู้ไมโครเวฟมีตู้เย็นนะคะ มีเครื่องทำกาแฟ
ผ่านห้องนั่งเล่นห้องทานข้าวห้องครัวมาแล้วแน่นอนเลยห้องนอนค่ะอยากจะเห็นแล้วว่าอลังการขนาดไหน
ใช่ ได้เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ
พาไปดูได้ไหม โอเค
ก่อนถึงห้องนอนเดี๋ยวพามาดูห้องทำงานนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น
อ๋อ
ห้องทำงานขนาดเล็กๆค่ะ
นี่ส่วนตัว
ก็เผื่อนักธุรกิจมาใช่ค่ะ
เปิดได้ อะไรอย่างนี้
มาติดต่อธุรกิจอะไรก็สามารถทำงานประชุมเล็กๆได้ค่ะ
นั่งทำงานตรงนี้ได้ เป็นแบบเป็นห้องทำงานเล็กๆเลยเนอะแล้วก็ดูวิวได้อีกนะคะตรงนี้แต่ห้องนี้ได้ข่าวว่าทะลุไปห้องนอนได้ด้วย
ใช่ค่ะ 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 แล้วก็มีทางเดินทะลุไปห้องนอนเลย
อุ้ยทะลุไปห้องนอนได้ โหห้องน้ำใหญ่ไปไหนคะเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีห้อง shower ซึ่งเป็นห้อง steam ในตัวด้วย
แยกกันเผื่อมาคู่
ใช่ค่ะ อันนี้
อันนี้เป็นห้อง steam ด้วย
ใช่ค่ะ เป็น shower แล้วก็ steam ในตัว แล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญเดินเข้าไปนิดนึง
โอ้โหอันนี้แบบสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย มันเปิดเอง
เปิดเอง แล้วก็มีห้องซาวน่าตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช้ห้องซาวน่าด้วย แล้วก็ที่แตกต่างจากโรงแรมอื่น อันนี้ก็จะเป็น bathrobe นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าบนเตียงนอนเดี๋ยวก็จะมียูกะตะวางอยู่
โอเค
เพราะคนญี่ปุ่นจะใช้ยูกะตะเป็นชุดนอน
ใช่ใช่ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
นะคะ ค่ะ
โอ้ยเตียงใหญ่จริงๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเตียงขนาด king size เลยทั้งสองเตียงนะคะ
โอ้อีกจุดหนึ่งที่บอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นตัว
คืออะไรเอ่ย
touch screen ค่ะ ซึ่ง ไฟหรือว่าแอร์หรือว่า นาฬิกาเนี่ยจะควบคุมจากแผงนี้เลย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เรากดได้ไหมอ่ะ
ได้เลย
อันนี้เป็น night
ใช่ มันก็จะเป็น
แอร์มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
โหมดที่เราใช่เซตไว้
โอเค
ใช่ ก็เมื่อกี้ที่พี่พูดถึงเรื่องกระจก ถ้าเกิดจะสังเกตว่ามันช่วยควบคุมอุณหภูมิยังไงเนี่ยก็มันเป็นกระจกที่ทั้งกันแสงกันเสียงแล้วก็
ค่ะ อืม
ประหยัดพลังงานด้วย
อืมประหยัดมากๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูอะไรข้างนอกคะ
ก็เดี๋ยวไปดูอินเทอร์เน็ตทีวีกันค่ะ
ค่ะ โอ้โห เข้ามาแล้ววิธีใช้ยัง่
ใช
ไงคะ
อันนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตทีวีนะคะ พอเปิดไปเนี่ย
ทีวีใหญ่ไปไหม
<laughs> มันจะควบคุมทุกอย่างผ่านรีโมทคอนโทรลเลย
อ๋อ มันก็เหมือนแบบหน้าจอคอม โอ้โห นอกจากจะเป็นโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นที่ดูหรูหราแล้วนะคะ ยังสร้างสรรค์เรื่องของเทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนเลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยไหนๆก็มาถึงโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้แล้วนะคะคุณก็ขอทานอาหารญี่ปุ่นต่อเลยในช่วงของ 108 เมนู
โอ้ยินดีค่ะ
เพราะว่าได้ข่าวว่าที่นี่ร้านอาหารญี่ปุ่นอร่อยมากๆเหมือนกัน
ค่ะดีเลยนะคะ มาช่วงนี้เรามีเมนูพิเศษพอดีเลยสำหรับที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมาเฉลิมฉลองกันหลังวันปีใหม่
โหดีมากๆเลยนะคะพี่เล็กในช่วง108เมนูพี่เล็กก็ยังอยู่กับเรานะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะเราไปพบกับช่วง108สุขภาพกันก่อนเลยค่ะ